ขอบสนามกูรูกูรูวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโมนาโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม้าลายยูเวนตุสถ่ายทอดสดทาง True Sport สาม และ True Sport HD สาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคืนนี้ โมนาโกครับโดนม้าลายยูเว่ขวิดไปหวุดหวิดแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นครับแต่การจะเอาคืนครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนปอกกล้วยแน่ๆเพราะขุมกำลังและชั้นบอลที่เป็นรองรวมถึงฟอร์มในบ้านที่ไม่สม่ำเสมอขณะที่คู่แข่งอย่างยูเว่ครับแม้วันนี้จะขาดพอล ป็อกบาและคาร์โวอาซาโมอาแต่ยูเว่ครับเป็นทีมที่รักษามาตรฐานผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวไม่ว่าจะเกมเหย้าเกมเยือนไปมาหาสู่เกมลีกเกมถ้วยการันตีชัยชนะจากแปดในเก้าเกมรวมนะครับยิ่งสกอร์นำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นฝั่งที่โมนาโกเนี่ยต้องแก้ผ้าวิ่งเข้าหาอยู่แล้วยูเวนตุสจะมีพื้นที่และโอกาสเล่นมากขึ้นแน่ๆและด้วยอาวุธที่หนักหน่วงกว่าครับหากโต้กลับคมๆหน่อยเหมือนมีดที่ลับมาใหม่ๆแล้วก็เชื่อว่ายูเวนตุสมีลุ้นย้ำแค้นได้อีกคำรบสกอร์ที่คาดยูเวนตุสชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โกลเด้นสโกล ดอท คอม หากครอบครัวขอบสนามคิดว่าคู่นี้จะออกมาเป็นอย่างไรสามารถช่วยแอดมินวิเคราะห์ได้ที่คลิปนี้เลยครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ